ครับวิธีเช็ค ไฟหน้ารถสกูตเตอร์นะครับรุ่น2เบาะ ตัวนี้นะครับ ว่า ลองเช็คดูว่าสายไฟเนี่ยมันขาดหรือเปล่านะครับวิธีเช็คก็คือแกะหัวออกมาก่อนนะครับดึงออกมาจากคลิปล็อกตัวนี้ เลื่อนมาด้านหน้าดึงออกมาจากตัวนี้นะครับ ทีนี้ขันน็อตออก4ตัว4ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้4ตัว เปิดออกมานะครับก็จะเจอแผงแบบนี้ ลองเช็คดูว่า พวกสายตัวนี้สายเกี่ยวกับหลอดไฟนะครับ มันขาดหรือเปล่า เนี่ยครับมันจะมี2เส้นแดงกับดำเนี่ยจากที่โคมกับที่แผงวงจรเนี่ย มันหลุดหรือเปล่า สายตัวนี้จะเป็นสายว่างธรรมดาปกติไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยครับลองเช็คสายชุดนี้ดู ถ้าขาดหรือมันหลุดจากแผงวงจรตรงไหนก็บัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ หรือตัวนี้ นะครับโอเคนะครับลูกค้าลองเช็คดู ถ้าบัดกรีแล้วไม่ติดก็เดี๋ยวทาง ร้านจะส่ง หลอดไฟตัวนี้ไปให้ใหม่นะครับผม ครับ